ในห้างปาเต๊ะให้ร้องสุภาษิตเล่นหวย
ในจอเนี้ย
ทำไมอะพ่อศพ
ฉันอยากจะฟังเรื่องอะไรต่างๆสักหน่อยนะเขาถามเนี่ย
เรื่องอะไรมันจะดีแล้วพ่อศพเนี่ย
เอาไว้ที่มันขำในโลกนี่นะถึงจะดี
อ้าวสุดแท้แต่พ่อสุขเป็นหัวหน้าที่จ้ะ
จะเอาอะไรเลยฮะ
ฉันอยากฟังนิราศใบหวย
อ๋อนี่ราไปหวยนี่
สุภาษิตก็เอา
ได้อย่ากลัวฉันจะว่าให้ฟัง
อย่างนั้นเลยนะ
อย่า
ว่าดีเลย
อย่า
ป่าที่ไม่ดีฉันไม่เอานะ
อย่างนั้นสิ
ไอ้จะแปลกเนี่ย
ไม่มีของใครแล้วก็ผ่าสิ
อย่างนั้นเลย
น่ะ
ถ้าแปลกนะฉันชอบนะ
หน่อย แกกล่าวถึงหวยบ้านนอกออกพรรษา
ว่าดี
เดือน11ขึ้น15คำตามตำรา
เข้าทีเหรอ
ยิ่งชายมาแทงคลื่นดาตื่นไป
ยัง
ที่มังมีแล้วก็วุ่นทับคูณแทง
หน่อยนะ
ที่แห้งแรงก็ไปเที่ยวเที่ยวทะไล จำนำแหวนผ้าผ่อนผ่อนสบาย
จริงเข้ามา
เที่ยวด้วยไฟตามกงสีที่คุณทัด
โอ้พระเจ้า
ลางคนจนเตียงจนดับจิตเลือความคิดข่าวของก็พองขัด
เหมือนกูเหมือนกัน
บางไปหลอกลงผีอยู่ที่วัด
จริง
บางเอาลูกสาวก็ไปขัดไว้ที่คุณ
โอ้เขาไม่ไหว
ที่ล่างคนจนเตียงจะดับจิต
หน่อยนะ
ดีไหมล่ะ
เด้
ที่ล่างคนเต็มกองเงินทองกรอบ
นะ
เอากระสอบไปไขว่ไว้ที่ในตุน
ขอโทษ
จับลูกม้ามาจำหน่ายขายแม่บุญบางเอาวัตถุหนุนไปไขว่ไว้ที่แม่นวล
ใจยันใช่ไหม
บางหลอกความคิดข่าวของก็ของขัด
เหมือนกูเหมือนกัน
บางไปหลอกลุงผีอยู่ที่วัด
จริง
บางเอาลูกสาวก็ไปขัดไว้ที่คุณ
โอ้เขาไม่ไหว
ที่ล่างคนจนเตียงจะดับจิต
หน่อยนะ
ดีไหมล่ะ
เด้
ที่ล่างคนเต็มกองเงินทองกรอบ
นะ
เอากระสอบไปไขว่ไว้ที่ในตุน
ขอโทษ
จับลูกม้ามาจำหน่ายขายแม่บุญบางเอาวัตถุหนุนไปไขว่ไว้ที่แม่นวล
ใจยันใช่ไหม
บางหลอกลูกที่ก็ถูกเรื่องเงินทอง
นั่นนะ
ไปหักคอเอาของไปที่ในสวน
ผู้ช่วย
บางหลอกคนลวงพายลายกระบวน
นั่นนะ
บางรบกวนถึงกับตัวกับพวกนาย
ว่าพอใช่
ที่บางคนลูกพัวตัวไปทาน
จริงเขา
ยุให้งัดเอากระดานข้ามไปขาย
หน่อย
บางก็ทำอับปรีไม่มีอายจูตือตายชักขาหาตัวเมียบางก็ทำหยาบเยอะออกเลอะละนิมนต์พระพุทธรูปไปสู่เสีย
ถูก แม่โว้ย
ฝ่ายไม่ตายก็ไม่จุดบุตรกินเบีย
หน่อยนะ
ช่วยกันบีบลูกพระคำเสียให้ทรงทรัพย์
และยำใช่
ฝ่ายไม่บุญก็ไม่บางกับนางบัว
หน่อยนะ
ที่เหยียบหัวพัวลงให้ทรงสลับ
นั่นนะ
ฝ่ายไม่ปล่อยก็ไม่แพลน้องไม่พลัด
ไม่ปล่อยก็มี
เอาจ่าตับใจแสนรูดเอาแว่นมายม
โอ้โห
ที่บานลางไม่สลายรายไม่เขียน
ถูกละ
มัดมือแม่โยงเขียนเอาคันทม
โอ้ยโย
ฝ่ายเยแหวกครั้งโวคนโตมมเอาห้อยเจ้าอมเม่นตาอายเรหายไป
โอ้โห
บางก็ห้าพวกเสมียนในเขียนหวย
ถูกละ
แทงตัวคอก็ตั้งแถบตามแบบไทย
ตัวอื่นไม่เอาเลยพอ ว่าพอใช่ให้ตายโหง
ดีไม่ดีนะ
ประเดี๋ยวจะรางวัลแผล
อย่างนั้นเลย
ผ่าน ต้องต่อหน่อยพอ
ต่อเนี่ย
จ้าฟังกันอร่อยหมดไหมเนี่ย
จะฟังให้สำเร็จไม่ได้ใช่ไหม
ให้สำเร็จเสีย
ได้เนี่ย
โจทย์หน่อยเถอะ
แทงตัวขอกันทั้งแถบตามแบบไทย
หน่อยแน่
เอากวางเม้งนั่งคันดันเขาไว้
พอใช่
ทั้งแม่ไผ่พระงามตามตำลึง
คนนี้ดี
ทั้งแม่ทองคนรวยเล่นหวยหีบ
โอ้โห
แต่ไม่กรีบแทงกระทั่งถึงช่างหนึ่ง
มันอยู่ใจเติม
แม่แพ้พระ8,000ไม่สั่นจึง
ใจไม่เบลอตัวนี้
ตายแม่อวนก็ไม่อึงแทงขึ้นรถ
โอ้น้อยจริงคนนี้
ผลมากไปกันหนูวะ
อ๋อ
เล่นกันเต็มที่ไม่มีทอนเสมียนสยองสยงหน้าปัญญาหมด
ปัญญาหมด
เชิญไปแทงแขวงอื่นเธอจ้าแม่นาพรส
หน่อยแน่
ก็จะได้กดไม่ยอยศเสเสธุระ
อันนี้จังหมดแล้ว
ไม่อึงว่าฉันไม่ไปแทงร้านอื่น
โอเค
ฉันจะคืนเล่นกับพี่ร้านนี้ละ
อย่างนั้นเซ่
พอตะเมียนเกรงใจว่าได้ที่จะ เชิญเถิดนะตัวน้องก็ห้องใน
ถูกละ
ไม่อึงว่าเขียนที่นี่ไม่ได้หรือพอเสมียน
เป็นยังไงวะ
พุทโธที่นี่จะมาเขียนกันอย่างไรได้
อย่างนั้นเซ่
เมื่อคนผู้อยู่สะพรั่งนางแน่นไป
นั่งนั่นไป
เป็นเขียนไม่ได้นึกกระดาษอายปากกา
อันนี้จังเลย
เมื่อหล่อนอยากจะเขียนริมทางกลางถนน
ถูกละ
นิมนต์หล่อนไปเขียนกับเสมียนมา
ตาต้องมีปัญหาถามหน่อยตาเหมียนมา
ทำไม เหมือนมาแล้วนะโอ้วะถ้าดูเป็นมา
ตาเหมียนหมามีแล้วแผล ว่าไป
เขาเขียนง่ายก็ไม่อายมนุษย์มนา
ถูกละ
แต่ปากกาติดไปกับใบโพย
นี่ร่ายใหญ่ตัว
ไม่อึงว่าพูดอะไรนะในอาจคือแปลให้ชัดตัวกระเซียนสเมียนโวย
โธ่ อันนี้ว่าพอใช่
ไอ้นี่ล่อมาเขาป่าด้วย
<laughs> อร่อยที่ไม่ให้ตามันว่าพอจะ
เขาจะว่าเลย แปลให้ชัดตัวกระเซียนเถิดเสมียนโวย
เรียนเลย
แปลกลัวจะโกรธโทษขโมย
โอ้ขโมย
ขี้เกียจโวยจะไม่อึงอย่าอึงไป
ลงไปละ
บางก็ห้าพวกเสมียนให้เขียนหวย
โอ้เซ่
แทงตัวคอกันทั้งแถบตั้งแบบไทย
พ่อคนที่แผล
เอากวางเพ่งนั่งคันดันเขาไว้
ดันเข้าไว้
จอน
เว้ย
ไอเรื่องนี้อย่าว่านะวะ
เป็นยังไง
มันหยาบ
ไม่ว่าเซ่
ฮะ
ไม่ว่าเซ่
เอาว่าต่ออีกหน่อยนะ
ถ้าอนุญาตจะแผล
อย่างนั้นนะ
อย่างนั้นเซ่
ตกเวลาเย็นครั้นสินนักเลงแทงเสมียนเก็บโพยแคว้งจะแจงไผ่
โอกละ อย่างนั้นเซ่
เอาไปส่งโรงครันโดยทันใด
ถึงทันใด
เสมียนในรับไผ่คนในโรง
หน่อยแน่
คุณยาคุณบานชักคอใหญ่ไผ่ออกมา
มาอีกไอ้พ่อใหญ่
นักเลงห้าโหลันสนานพง
โธ่
บางผูกเต็งตูกผูกพันดันตะพง
ดันตะพง
บางวิ่งโด่งคนกระแทกตดแตกคราบ
<laughs> อร่อยจริงอีตัวนี้ดีมาก
ทำไม
เอารางวัลไป2 บาท
ไม่เอาไม่เอารางวัลอะไรน่ะ
เอา ถ้าตั้งใจจะให้เจ้าแผล
เขายามละ5 บาท
เย็ดแม่ว่าดี